Premium Beat dot com.
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะต๊อปแต๊ปครับจากบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดรถมือสองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้จัดมาให้แล้วนะครับกระบะคู่แฝดวันนี้เลยนะฮะสี่ประตูยกสูงของเรานะฮะจะเอาไปจัดแต่งเป็นยีราฟแคระก็ได้นะฮะวันนี้มาอยู่กับสองคันนี้เลยกระบะ Isuzu All New นะฮะ สองจุดห้า แซด วี จี เอส Turbo นะครับรถโฉมปี สองพันสิบสี่ นะฮะตัวนี้รถโฉมปี สองพันสิบห้า แต่ตัวนี้จะได้เป็นออปชั่นก็คือมีจอมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะฮะตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Z ธรรมดานะฮะจะเป็นเครื่องเสียง ซี ดี อยู่นะครับเดี๋ยวผมพาชมเลยนะฮะสองคันนี้นะครับว่าเป็นยังไงความสวยความสดนะฮะมีอะไรบ้างนะครับเริ่มคันนี้เลย เริ่มต้นคันนี้ก่อนเลยตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ Isuzu All New นะครับเป็นตัว Super Daylight นะฮะโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสี สวยเลยคันนี้นะฮะของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะได้สีเดิมโรงงานด้วยนะครับผมต่อมานะฮะหนีมาดูเลยนะครับในส่วนของล้อนะฮะตอนนี้จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับแม็กเดิมโรงงานเลยขอบเท่าไหร่ อ่ะขอบสิบเจ็ดนะฮะตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับมีบันไดมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะนี่ Hi-Lander นะครับผมเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันก่อนเลยนะครับคันนี้ นี่ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับนี่ สองจุดห้า Z วี จี เอส นะฮะนี่ไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ตรงนี้เลยสวยๆเลยนะฮะ นี่พาดูด้านหลังนะครับความสดของรถ นี่รอยเม็ดอาร์คมีให้นะฮะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับหัวนงหัวน็อตนี่ตรงนี้ไม่เคยมีการแกะเปลี่ยนนะครับ รับประกันได้เลยว่าคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะฮะท้ายสวยเลยนะฮะมีมีกระชนมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในนะฮะภายในของรถคันนี้นะครับ ภายในของรถคันนี้นะฮะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ภายในสวยนะครับภายในเป็นเบาะผ้า เบาะผ้าสีดำนะครับตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะเบาะยังคงสภาพดีเลยนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลยคันนี้ถือว่าสวยมากๆใช้งานน้อยด้วยนะฮะเจ้าของเดิมนี่รักษาเลย นี่ตัวนี้แอร์เป็นแบบแอร์อนาล็อกนะฮะเครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับเป็นแบบ ซี ดี นะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน โลนะครับผม ไม่น้อยด้วย สองหมื่นเก้าพัน โลเองนะฮะคันนี้เบาะหลังแถวสองยังคงสภาพดีเช่นกัน นี่เบาะหลังแถวสองนะครับ เบาะหลังแถวสองยังคงสภาพดีนะไม่มีรอยฉีกขาดเลยใช้งานน้อยมากๆนะฮะเรียกได้ว่ารถคันนี้ใช้คนเดียวก็ว่าได้นะครับนี่มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะฮะใช้งานสะดวกสบายเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องนะฮะ ภายในสภาพเครื่องยนต์คันนี้เป็นอย่างไรนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะฮะเป็น วี จี เอส นะครับผม วี จี เอส Turbo นะฮะภายในสวยนะครับคันนี้นะฮะนี่เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะฮะ นี่แผ่นเพจ เพจเดิมนะครับเพจไม่มีแกะเลยนะฮะแผ่นเพจสวยนะครับหัวน็อตเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีรอยแกะขันเลยนี่รอยตะเข็บด้านข้างอยู่ครบเลยนะฮะนี่คานโนคานหน้าไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับคันนี้นะฮะ อ่ารถคันนี้สวยแน่นอน ใครหาอยู่นะฮะรุ่นนี้นะครับสีนี้ จัดมาให้แล้วนะฮะตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะฮะเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะฮะเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวบอกอีกทีท้ายคลิปนะฮะ ต่อมาเรามาดูคันนี้นะครับสีดำ นี่อีซูพันแกร่งสีดำนี่เป็น Super Daylight เหมือนกันเลยนะฮะ คันนี้เป็นรถโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้เป็น สองจุดห้า แซด วี จี เอส นะฮะแล้วก็มีจอ ดี วี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยมีพร้อมกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ได้เป็นสีดำเดิมโรงงานเช่นกันเลยนะครับนี่กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะฮะสวยๆตรงนี้นะฮะนี่ รถคันนี้เดิมแน่นอนนะครับมี daylight มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานเช่นกันนะฮะแม็กขอบ สิบเจ็ด นะฮะใส่ยางใหม่มาให้เลยนะฮะทั้งสี่เส้นนะครับผมคันนี้ใช้งานได้อีกนานนี่ Highlander นะครับผมมีบันไดข้างมาให้กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับคันนี้ ด้านหลังนะฮะด้านหลังตรงนี้นะครับนี่ ไฟท้ายเดิมโรงงานนะฮะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมคันนี้เป็นรุ่น Z นะฮะ วี จี เอส นะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังตรงนี้นะฮะมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับนี่กันชนท้ายของเดิมจากโรงงานนะฮะ ให้ดูด้านหลังเลย นี่รอยเม็ดองเม็ดอาร์คมีนะครับนี่หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะฮะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะขันเลยนะครับผมท้ายสวยนะครับท้ายสวยไฟท้ายเดิมนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวผมพาดูด้านในนะฮะด้านในของคันนี้นะครับ ภายในออปชั่นคันนี้เป็นยังไงนะฮะมาดูเลยนะครับนี่ ภายในสวยอีกแล้วนะฮะ สภาพภายในสวยเลยเบาะไม่มีขาดนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำเบาะไม่มีขาไม่มียุบนะฮะคันนี้ใช้งานน้อยด้วยนะครับผม ตัวนี้ได้เป็น มีจอมาให้แล้วนะครับออปชั่นคันนี้นะฮะมีจอมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับนี่กล้องถอยแล้วก็มาพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับผม นะคันนี้สวยเลย นี่เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับเลขไมล์น้อยด้วยนะฮะอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผม นี่ไมล์น้อยนะฮะ แปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับตัวนี้อ่ามีที่วางแก้วมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผมตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะฮะนี่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ อ่ารถสวยมากคันนี้นะครับมีถุงลมนิรภัยมาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ ดูสภาพเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ สภาพเครื่องยนต์ นี่มาดูเลย นี่สภาพเครื่องยนต์สวยนะฮะนี่เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะฮะแผ่นเพจมีนะฮะเพจเดิมโรงงานเลยนะครับหัวนงหัวน็อตฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนี่รอยเม็ดอาร์คมีให้นะฮะ นี่คันนี้เดิมเลยนะครับผม ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มสุดๆนะฮะหายากด้วยนะครับผม ใครสนใจนะฮะสองคันนี้นะครับ Isuzu All New นะฮะ Hi-Lander กระบะ สี่ ประตูพันแกร่งของเรานะครับ สองจุดห้า Z VGS นะฮะสองคันนี้นะครับเป็น Super Daylight แล้วนะฮะสำหรับคันสีดำคันนี้นะฮะรถโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนคันนี้นะฮะเป็นตัว Z นะฮะ Z VGS นะครับยังไม่ใช่ ดี วี ดี นะเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานแบบ ซี ดี อยู่นะครับผมตัวนี้รถโฉมปี สองพันสิบสี่ นะฮะราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่นะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่มาจากช่องทาง YouTube นะบอกว่าดูรถรีวิวจาก YouTube นะครับเดี๋ยวผมมีส่วนลดพิเศษให้เลยนะฮะสำหรับสองคันนี้นะครับถ้าคันนี้ลูกค้าสนใจนะฮะมีส่วนลดให้พิเศษเลยคันนี้ สี่หมื่น บาทนะครับลดทันทีนะครับ สี่หมื่น บาทนะฮะเพียงบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะฮะหรือว่าดูคลิปรีวิวมานะฮะคันนี้มีส่วนลดให้ สี่หมื่น บาทนะครับส่วนคันนี้นะฮะเช่นกันเลยนะฮะมีส่วนลดให้เอ่อตัวนี้มีให้ สองหมื่น บาทนะครับจาก ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะเหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนคันนี้จะเหลืออยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับในทุกๆช่องทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ Facebook รถมือสองต้องเจริญยนต์นะครับหรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า เก้า นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะฮะแล้วก็ช่องทาง YouTube นะฮะบริษัทต้องเจริญยนต์จำกัดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเอาละครับสำหรับตัวนี้โปรโมชั่นมี ขับรถฟรีดาวน์นะฮะออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับแล้วก็โปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับผมเรามีเจ้าหน้าที่นะฮะคอยให้บริการทำสัญญาให้ลูกค้าถึงที่บ้านทั่วประเทศเลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องเดินทางลงมานะฮะเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะไปหาลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะครับผมเพียงบอกมาว่าสนใจคันนี้นะครับเตรียมเอกสารรอเลยนะฮะเพียงบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนรถนะเรามีบริการส่งรถด้วยรถสไลด์ออนให้นะครับเรามีรถสไลด์ออนเป็นของตัวเองนะครับเราจัดส่งรถให้ลูกค้าด้วยวิธีการรถสไลด์ออนนะครับผมทั่วประเทศนะส่งให้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะไม่สะดวกเดินทางเซ็นสัญญาไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเรามีบริการทำทุกอย่างให้ถึงที่บ้านหน้าบ้านเลยนะฮะเพียงบอกมาเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรีวิวรุ่นอะไรนะฮะรถอะไรนะครับเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ